สวัสดีค่ะ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีสุขภาพที่ดี สามารถดูแลตัวเองได้ ปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยเหตุนี้เองคุณครูจึงได้จัดทำคลิปวิดีโอเพื่อเป็นแนวทางให้กับนักเรียนทุกคนทุกเพศทุกวัย ได้ออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน ในช่วงที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แบบนี้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง ในช่วงนี้นักเรียนอาจจะเบื่อกันแล้วใช่ไหมคะ ที่จะต้องอยู่แต่บ้าน อยากมาโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมล่ะ อยู่บ้านก็นั่งนั่งกินกินนอนนอนเรียนออนไลน์ เกิดอาการโง่โง่เง่เง่งึกงักงักนั่งสอบผงกกันทั้งวัน ไม่ค่อยได้ขยับเข้าเอ่อเคลื่อนไหวร่างกายเท่าที่ควร วันนี้คุณครูเองก็มีท่าการออกกำลังกายมานำเสนอให้นักเรียนได้สามารถทำตามมาฝากด้วยกันทั้งหมด ห้า ท่า เป็นท่าที่นักเรียนสามารถทำได้เองที่บ้าน เป็นท่าต้านโควิด สิบเก้า ใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็สามารถทำได้ทุกคน ทำแล้วดีแน่นอน ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
โควิดนี่ทำอะไรดีนะ ไม่ว่าจะเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง อืม แล้วอย่าลืมกินร้อน ช้อนกู เฮ้ย ไม่ใช่ ช้อนกลางล้างมือ ยังขาดอะไรอีกนะ อ๋อ ออกกำลังกาย อืม เออถ้าไม่เชื่อว่าออกกำลังกายดี ให้ไปฟังคุณหมอ ลองดู
ถูกต้องครับสำหรับสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับพบว่ามีการระบาดครั้งใหญ่ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกครับไวรัสดังกล่าวครับพบว่าอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ในกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี หรือกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคเบาหวานหรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องครับซึ่งการป้องกันที่สำคัญคือการเว้นระยะทางสังคมหรือ Social Distancing ที่เราเน้นในปัจจุบันนะครับจากรายงานปัจจุบันครับยังไม่พบว่าการออกกำลังกายจะสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้โดยตรงแต่มีงานวิจัยครับว่าการออกกำลังกายในระดับปานกลางครับที่ระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีต่อสัปดาห์หรือคิดง่ายๆครับวันละประมาณ สามสิบ นาทีมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคและสามารถช่วยลดความเครียดซึ่งการออกกำลังกายในระดับกลางครับทุกท่านอาจจะคิดง่ายๆครับว่าในขณะที่กำลังออกกำลังกายครับยังสามารถที่จะพูดคุยได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้ซึ่งในวันนี้ครับเราจะแนะนำการออกกำลังกายทั้งในรูปแบบ Aerobic Exercise และ Muscle Strengthening Exercise ครับซึ่งสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยและทุกอายุครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับก็เชิญลุกขึ้นมาครับมาออกกำลังกายสู้โควิดกันครับกับทีมโค้ชครับ
เอาพร้อมแล้วก็ลุกขึ้นมาเลย นั่น อย่างนั้นแหละ ท่องจำให้ขึ้นใจห้าท่าง่ายๆ ไปให้สุด หยุดเพื่อย่อ ต่อด้วยยก ตบสู้ภัย ไล่โควิด
ที่หนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือท่าไปให้สุด คือการยืนก้มตัวแล้วก็ยืดขึ้น ช่วงเท้าซ้ายและเท้าขวาหนึ่งช่วงไหล่นะคะ ยืนแบบนี้เดี๋ยวคุณครูสาธิตให้ดูก่อนนะคะสามครั้งแล้วเดี๋ยวเราจะปฏิบัติพร้อมกัน พร้อมแล้วดูเลยนะคะ อ่าลืมบอกไปว่าจะต้องเขย่งปลายเท้าด้วยนะคะ
พร้อมหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับทำพร้อมกันยี่สิบครั้งนะครับต่อเนื่องนะครับพร้อมนะครับไปครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคครับครบแล้วครับผมยี่สิบครั้ง
ท่าที่สองนะคะ คือชื่อท่าว่าหยุดเพื่อย่อเป็นการสควอตง่ายๆ หากนักเรียนยังไม่มีความชำนาญนะคะ ให้นักเรียนฝึกสควอตกับฝาผนังก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตท่าให้ดูว่าเป็นยังไงกันนะคะ ไปชมกันเลย
หนึ่ง สอง สาม
อ่านักเรียนอาจจะมองเห็นภาพไม่ชัดใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะหันข้างเพื่อที่จะสาธิตท่าให้นักเรียนดูอีกครั้งนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
การสควอตนะคะก็คือการจินตนาการว่าข้างหลังเนี่ยของเราเนี่ยคือเก้าอี้ให้เราทิ้งตัวลงไปนั่ง เหมือนกับที่เรานั่งบนเก้าอี้นั่นเองนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพร้อมกันยี่สิบครั้งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ท่าที่สามนะครับในการออกกำลังกายนะครับ ต่อด้วยยกนะครับกระโดดตบใต้ขานะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับสามครั้งนะครับ ครับหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นท่าง่ายๆนะครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลย ยี่สิบ ครั้งเหมือนทุกๆท่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปนะครับเป็นท่าที่สี่นะครับตบสู้ภัยนะครับก็เป็นท่ากระโดดตบง่ายๆนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับสามครั้งนะครับไปพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำอีก ยี่สิบ ครั้งพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เอาละค่ะ มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้ว ท่าที่ห้า ชื่อท่าว่าท่าไล่โควิดนะคะ เป็นการยืนเหยียดขาก้มตัว เดี๋ยวนักเรียนมาดูท่าสาธิตกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มพร้อมกัน ยี่สิบ ครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราได้ออกกำลังกายทั้งหมด ห้า ท่ากันไปแล้ว อยากให้นักเรียนกลับไปฝึกปฏิบัติบ่อยๆนะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน การออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือในช่วงเวลาตอนเช้านั่นเองนะคะ อยากให้นักเรียนทำแบบนี้ทุกๆวัน ห้า ท่าที่ครูสอนง่ายๆ ในตอนเช้าก่อนที่จะเข้าเรียนออนไลน์ในทุกๆวันเพื่อที่จะได้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับวันนี้ขอให้นักเรียนนะครับคิดท่าออกกำลังกาย ทั้งหมดห้าท่านะครับและอย่าลืมออกกำลังกายทุกวันนะครับอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืม ล้างมือด้วยนะครับ